สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเรา
เฟ่มั๊ยพี่
เรามี welcome drink ด้วยนะครับเป็นน้ำอัญชันมะนาว
ตรงนี้จะเป็นคานิตี้บาร์นะคะ จะเป็นบาร์กลาง จะมีเครื่องดื่มร้อนฟรี ไอศกรีมผลไม้ฟรี แล้วก็น้ำเปล่าฟรีค่ะ มีเก้าอี้ไว้นั่งจิบกาแฟบนระเบียงนะคะ แล้วก็จะมีดาดฟ้าอีกชั้นหนึ่งนะ
อุ้ยมีเรือสองคันเรือสองลำ
มีเรือสำเภาด้วยอ่ะ
วันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ เราก็กำลังจะ
แต่นี่ก็เป็นอาหารเช้าของพวกเรานะคะ
มีอะไรมั่งครับนิด้า
นู่นก่อน กำลังเดินทางไปทีเฮาส์แต่ฝนก็ตกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ
ฝนตกหนักมากครับเพื่อนๆ โอ้ my god
ว้าว
เราก็เดินทางมาถึงวัดบางน้ำผึ้งนอกกันแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่คือตอนนี้ฝนตกหนักมาก เราก็เลยต้องนั่งรออยู่ในรถก่อนนะครับ รอให้ฝนซากว่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเดินทางเข้าไปที่ Tree House บางกระเจ้ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าเราจะเดินทางกันยังไงนะครับ ว่าจะเดินเข้าไปหรือต้องนั่งวินมอไซค์หรือว่าจะขับรถจักรยานเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราฝนหยุดก่อน ตอนนี้นั่งรอกันไปยาวๆเลยจ้า นู่นดูฝนตกหนักมาก แล้วฝนจะหยุดตอนไหนอ่ะ
นั่นสิ
เขาบอกว่าเดินเข้ามาก็ได้นี่ก็ไกลอยู่นะ
ใช่ครับ แต่ว่ามันก็เดินได้ครับ
เดินชมธรรมชาติไปเรื่อยๆ
ใช่ๆถ้าเกิดขากลับก็ลองดูครับ ถ้าเกิด อ อากาศดี ๆ
เมื่อวานฝนตกไหมครับ
เมื่อวานไม่ตกครับ เพิ่งตกวันนี้
โอ้โห ได้จังหวะเนาะ
ครับ
<laughs>
แต่ก็จะได้อีก ฟีลอีกแบบหนึ่งครับ
feel หนึ่ง แต่ก็ดีที่หยุดแล้ว
ครับ
เย่ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ
เหนื่อยมาก
ดูสภาพจ้ะ ดูสภาพผู้ร่วมทริป <laughs> เพิ่งนั่งวินมอไซค์มานะครับ
ทำไมเขาไม่ใส่หรอ
เรามี welcome drink ด้วยนะครับ เป็นน้ำอัญชันมะนาว นี่มีอันนี้ด้วย Dear คุณวิชุพล Welcome to Bkk Tree House Have a wonderful stay with us on your holiday. Oh my god, it's so cute. อืม นี่ด้าจัดเลยจ้า ฮีคิวคิว
กินเลยเหรอ
เป็นไงมั่งสดชื่น
เหมือนน้ำอันนี้เลย
มาน้ำอัญชันมะนาวเลย ก็คือน้ำอัญชันมะนาว <laughs> โอเคเอาไปเสิร์ฟคุณแม่ แม่ไปเสิร์ฟคุณพ่อดิ
ไม่น่าไปถึงเลยอ่ะ
ระวังลื่นนะ
ทำไมไม่มีโหล
ไม่มีค่ะ
ถึงแล้วครับ Bangkok Tree House ครับ
ตรงนี้จะเป็น community bar นะคะ จะเป็นบาร์กลาง จะมีเครื่องดื่มร้อนฟรี ไอศครีมผลไม้ฟรี แล้วก็น้ำเปล่าฟรีค่ะ อันนี้จะเป็นบล็อกตู้เย็นนะคะ นอกเหนือจากที่ฟรีจะมีราคาแปะอยู่ อันนี้ลูกค้าก็สามารถเอาไปได้เลยเหมือนกัน เซ็นใส่สมุดไว้ชำระเงินทีเดียวตอนเช็คเอาท์ค่ะ ที่ฟรีจะมีเครื่องดื่มร้อน แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็ไอศครีมผลไม้นะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเอาไปได้เลยไม่ต้องเซ็นใส่สมุดค่ะ
ขอบคุณครับ
ห้องพักลูกค้าจะอยู่ด้านนี้นะคะ จักรยานที่จอดอยู่ตามหน้าห้องที่มีป้ายบางกอกทรีเฮ้าส์ลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องแล้วนะคะ พอเข้าในห้องมาก็จะเจอกับห้องน้ำก่อนเลย ซึ่ง
ห้องน้ำเห็นเป็นกระจกด้วยนะครับ
พอจะเข้าห้องน้ำเราก็ต้องมาปิดประตูเองนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึง ถัดมาก็จะเป็นโซนล้างมือล้างจานอะไรต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีตู้เย็น เราสามารถไปเอาของกินได้ที่โฮเนสตี้บาร์ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นที่อาบน้ำ แต่มันเป็นแบบกระจกเปิดเห็นทุกอย่างเลยนะ
ซึ่ง
ซึ่ง
ถ้าใครอาบน้ำอยู่นะครับ อีกคนหนึ่งคือต้องอยู่ข้างบนห้ามลงมา
ใช่ ไม่งั้นจะเห็นหมดเลย
ใช่ งั้นเดี๋ยวนิด้าพาไปชมข้างบนต่อเลยนะครับ
ไปกันเลย
นี่เรากำลังจะขึ้นไปชั้นสองนะครับ ดันประตูเข้าไปเลย ดันฝั่งนี้
นี่น่ารัก
นี่เป็นห้องนอนนะครับ
นี่ อุ๊ยเตียงนุ่มอ่ะ สบายมาก แล้วก็มี ที่นั่งอยู่ข้างล่างด้วยให้คุณนอน
ส่วนฝั่งนี้ประตูก็จะเป็นกระจก นิด้าเข้ามา อ้น ทือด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 ือ
เป็นไร แต่ข้างนอกนะคะก็จะมีเก้าอี้ไว้นั่งจิบกาแฟบนระเบียงนะคะ แล้วก็จะมีดาดฟ้าอีกชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้ฝนตกเราก็เลยไม่ได้ขึ้นไปกันนะคะ แต่ถ้าพรุ่งนี้บรรยากาศดีๆเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปกันนะคะ
อ้อน
ถ้าใครจะขึ้นบันไดนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าบันไดมันค่อนข้างชันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างแปลกด้วย ส่วนข้างๆมันไม่มีที่กั้นตรงนี้มันก็สามารถ ตกลงมาได้เลย ระวังกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโฮเนสตี้บาร์กันนะคะ ตามมาเลย นี่ก็เป็นจักรยานนะคะ สามารถเลือกขี่ได้เลยว่าจะเอาคันไหนเนาะ
ฟรีไหมครับ
เปิดให้ด้วย
นี่ค่ะถึงแล้ว
ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้ก็เป็น
ที่จะมีฟรีก็
น้ำ
จะมีเครื่องดื่มร้อน
น้ำ
น้ำ แล้วก็
แล้วก็ไอศครีม
อันนี้จะเป็นถังไอศครีมนะครับ เปิดดูซิว่ามีอะไรบ้าง
ไหน
ไหนอะไอศครีม อ๋อ นี่ไงในช่องฟรีซ
เนี่ย
เดี๋ยวเราเอาไปชิมกันสิ คนละอันถือไม้ขึ้นมาด้วย ค่ะ ส่วนที่เสียตังก็มีนะครับ ก็จะเป็นพวกขนม นี่ก็จะมีราคาติดอยู่นะครับ แล้วก็พวกมาม่าพวกนี้
มาม่าเออช้อน
ส่วนนี้ไอศกรีมฟรีจ้ะ
เขาทำเองใช่ไหม homemade เหรอ
ใช่ สรุปเป็นรสอะไรครับ
มันคือรสสับปะรดค่ะทุกคน
มันเปรี้ยวๆใช่ไหม Sour Candy ข้างบนมีอะไรครับ เป็นที่นั่งกินข้าวใช่ไหม
ค่ะแล้วก็มีชั้นบน
ไปตรงนู้นดีกว่า
โอ้บรรยากาศดีมากครับ นี่ก็จะเป็นวิวรอบๆที่นั่งรอบๆ
อันนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็มีแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ให้เรามาถ่ายรูปเล่นได้สวยมากๆเลย ตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวกันแล้ว ว้าว
จองไว้แปดโมงโอ้ย
หกโมง
หกโมง
ใครนั่งวันเกิดเจ้าของวันเกิดนั่ง
ได้เลย
หนูนั่งด้วยพี่น้ำ
เฮ้ยมีเรือสองคันเรือสองลำ
นะ
มีเรือสำเภาด้วยอ่ะ
สำเภาด้วยเหรอสำเภาทองสำเภาเงิน
เฮ้ยทำไมมันกลับเรือ
อ่าเร็วๆถ่ายไม่ทันไม่ทันนะ
ไม่จะดูไงเผื่อมัน
นิด้ากำลังเสิร์ฟน้ำนะครับ
เดี๋ยวก่อนถ่ายวิดีโอ อดด้วย ตอนนี้อาหารก็มาครบแล้วนะคะที่เราสั่งไว้ อืม ก็มีอะไรบ้าง มีหมูมะนาว อันนี้หมูมะนาว อันนี้ยำซีฟู้ดนะคะ อันนี้อะไรนะ
ผัดไทย
บางน้ำผึ้ง
ผัดไทยบางน้ำผึ้งเป็นเมนูแนะนำของที่นี่นะคะ แล้วก็ปีกไก่ทอด อันนี้ก็เป็นเมนูแนะนำเหมือนกันคือ กุ้งทอดซอสมะขาม ส่วนนี้ก็เป็นต้มยำทะเลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันแจกจานแล้ว แจกจาน
แจกจาน นี่ได้ตักข้าวบริการเลยจ้ะ
ใครเอาข้าวบ้าง
โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ
นอกจากวันนี้เราจะพาครอบครัวมารีแลกซ์แล้วนะคะ วันนี้ก็ยังเป็นวันเกิดของคุณทองจันทร์ด้วยค่ะ
แล้วเราก็จะเอา ข้าวเหนียวมะม่วงอันนี้นะคะ เป็นเค้กไปให้คุณทองจันทร์กันค่ะ ตามมาเลยตามมาเลย
ไปเลยครับ
นี่
Happy birthday to you
เอาไปเลยข้าวเหนียวมะม่วง หนักมากหนักมากเลย
อวยพรให้ลูกๆเลย
ฮะ
อวยพรให้ลูกๆเลย
อ่าอวยพรให้ลูกๆนะให้ชิมก่อนนะอวยพรก่อนไหมเอออวยพรให้ลูก
ชิมสิ ชิมสิ
สาธุ
ๆยังยังยังเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะลูกนะ ตั้งใจตามฝันให้ถึงฝันเป็นเด็กดี ให้ทำงานดีๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะ โอเค
เป่าเค้กเลย
กินเลยกินขึ้นมาก่อน
ตัดเค้ก <laughs> อ๋อ
ฮนอยากกิน
ชิมดิชิมดิ
ฮะ
ชิมดิ
เดี๋ยวเปิดก่อน
ชิมก่อนนะ
ชิมก่อน
ใช่
ให้แม่น้ำป้อนแม่ ป้อนแม่เร็ว
โอ้โหชิ้นใหญ่ <laughs> ชิ้นใหญ่ไป
อันนี้คืออะไรอ่ะน้ำกะทิเหรอ
อือหือ
อร่อยไหมแม่
อืม
เออคือ
โอเค
วันนี้พวกเราก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าขึ้นไปนะ ห้องของพ่อกับแม่นะครับ ตื่นมาแต่เช้าเลยครับ ตื่นมากินเบรคฟาสต์ อันนี้ก็จะมีเตียงแบบว่าให้นอนบนดาดฟ้าด้วยนะครับ ก็คือแบบเมื่อคืนฝนมันตกมันก็เลยเปียกเราก็เลยไม่ได้ขึ้นมานอนเล่น ไว้นอนตอนช่วงเย็นๆหรือช่วงกลางคืนนอนดูดาวอะไรพวกเนี้ยครับ อืม ธรรมชาติ ร่มรื่นมาก เสียดายถ้าฝนไม่ตกนะเราจะขึ้นมานอนเล่น นี่
วันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ เราก็กำลังจะไปทาน breakfast เดี๋ยวไปดูกันว่า breakfast ของเรามีอะไรบ้างนะคะ ไปเจอกันที่โต๊ะเลย Let's go ตรงนี้นะคะเราก็อยู่ข้างหน้าของ Bangkok Treehouse นะคะ แล้วก็เขาจะมีจักรยานให้เราไปปั่นฟรีนะคะ ถ้าเกิดใครที่พักที่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ถนน ที่ ที่วิ่งได้เฉพาะมอไซค์แล้วก็จักรยานนะคะ ใครที่มารถยนต์ต้องจอดไว้ข้างนอกแล้วก็ต่อวินเข้ามา เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันแล้วก็จะมาดูว่าจะปั่นจักรยานไหม ไป
หนึ่งสองสาม แต่นี่ก็เป็นอาหารเช้าของพวกเรานะคะ
มีอะไรมั่งครับ นิด้า
มีไข่คน ขนมปัง ไข่น้ำ ข้าวต้ม
ไข่น้ำอะไรไม่ใช่
ไข่น้ำไข่ข้าว
ไข่น้ำบนขนมปัง แล้วก็มีผลไม้ มีขนมไทย แล้วก็มีน้ำผลไม้คนละอันนะครับ คนละแก้ว โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางวันนะคะ เขาก็จะแต่งแบบว่ามีกระจกให้ให้มันดูโปร่งๆอ่ะ ให้มันดูแบบ ไม่แออัด ตรงนี้ก็จะเป็นจักรยานที่ให้เอาไปปั่นได้ ทางเดินเขาก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นขั้นบันไดปะ ไปจนถึงห้องสุดท้ายคือห้องที่สิบ ที่นี่มีที่พักสิบห้องนะคะ จักรยานที่จอดอยู่ตรงนี้ก็คือเอาไปปั่นได้หมดเลย ไปเลย ไปเอาไป ไปดู จริงๆ ถ้าเมื่อคืนฝนไม่ตกเนี่ย เราสามารถแบบว่าลงไปถ่ายรูปด้านล่างก็ได้ เป็นแบบโอโซนโอโซน ดีนะถ้าถ่ายรูปอะ ถ่ายรูป ขึ้นไปข้างบนก็ได้ แต่ว่าเราจะอยู่แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปใน
สวนของเขากันก่อนนะจ๊ะ
อุ้ยหุ้นก็หันหน้าพอดีเลยหน่อย อุ้ย หุ้นอยากลองนะเนี่ยอยากลองนะเนี่ย
ไป
ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะไปปั่นจักรยานเล่นกันนะคะ
บางทีพี่จับ
เราก็เอาจักรยานออกมาจากหน้าห้องเรานะคะ แล้วก็เอาน้องใส่ลงไปข้างหน้าเป็นผู้นำทาง เราจะไปถึงไหม แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะจอดข้างหน้าดีกว่า
<laughs> เสร็จแล้ว
ไม่รู้ต้องขี่รถ
น้ำระวังเลยไหล
สวัสดี เอาอ่ะมาดิ วันนี้เราก็จะกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเช็คเอาท์ว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ ตอนที่เรามาถึงเขาก็จะมีพนักงานมาต้อนรับ แล้วก็มี welcome drink มาให้เนาะ แล้วก็ข้อสองก็คือถ้าเราจะทานอาหารเย็นที่นี่นะคะ เขาจะให้เราสั่งไว้ก่อน แล้วเราจะทานตอนไหนเนี่ย เขาก็นัดเวลากับเขา แล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟให้ทั้งอาหารเช้าและอาหารเย็นนะคะ เขาจะให้เราเลือกไว้ก่อนเลย แล้วก็ตอนทานอาหารเนี่ย เราทานกันตอนมืดๆเนาะ มันก็จะมียุงหน่อยเพราะว่ามันติดกับแม่น้ำ แล้วก็ข้อสามก็คือที่พักของเขานะคะ ค่อนข้างจะเป็นแบบโอโซนโอโซนแบบ open house อะห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นกระจก ถ้าอาบตอนกลางคืนอะก็โอเคอยู่แต่ตอนเช้ามันก็จะสว่างสว่างหน่อย ส่วนห้องนอนนะคะก็โอเคเลยน่ารักแล้วก็เตียงใหญ่นอนสบาย มีอะไรอีกอะ ข้อห้าอ๋อบันได บันไดถ้าเกิดว่าใครมา hang out แล้วแบบเมาเมาก็ระวังตกบันไดนะคะ แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครว่างหรือมีเวลาเนี่ยก็มาปั่นจักรยานเล่นได้ แต่ว่าใครที่มาพักที่นี่นะคะ ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยอีกหลายที่เลยไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ต่างๆ แล้วก็ที่ถ้ามาบางน้ำผึ้งขาดไม่ได้เลยก็คือ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอย่าลืมแวะไปนะคะ มีของขายเยอะแยะมากมายเลย แล้ววันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย